มาดูด้านหลังกันบ้างครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าช่วงนี้แรงจริงๆนะครับกับกระแสท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับผมวันนี้นะครับ ผมมีวัตถุมงคลของวัดจุฬามณีอีกรุ่นหนึ่งที่จะมาแนะนำเผื่อจะได้เก็บสะสมกันนะครับผมรุ่นนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่าลาภผลพูนทวีสยบไพรีพินาศนะครับโอ้โห แค่ชื่อรุ่นเนี่ยก็เป็นมงคลแล้วนะครับผม ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับก็คือด้านหน้านะครับ จะเป็นหลวงพ่อโสธรพระคู่บ้านคู่เมืองของบ้านเรามาช้านานนะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม มาดูด้านหน้ากล่องกันก่อนนะครับ เนื้อที่ผมให้ดูเนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อซาจูแดงนะครับผม ด้านหน้านะครับ จะพิมพ์ว่าหลวงพ่อโสธรประทับหลังท้าวเวสสุวรรณ รุ่นสยบไพรีนะครับ พระครูโสภิตวิริยาภรณ์หรือหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีของเรานี่เองนะครับ ไตรมาส 2564 นะครับก็คือปลุกเสก1ไตรมาสนะครับก็คือ3เดือนนะครับผม นะมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่ มาดูตัวพระกันก่อนนะครับ ตัวทรงของรูปพระนะครับก็จะเป็นทรงจำปีใหญ่นะครับผมสวยงามมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย เป็นรูป หลวงพ่อโสธรนะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ ตรงผ้าทิพย์เนี่ยก็จะมีอุณาโลมแล้วก็ปั๊มว่าหลวงพ่อโสธรนะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปคลื่นทะเลนะครับสวยงามมากนะครับและยัง ปั๊มตัวหนังสือบอกว่าดับทุกภัยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอักขระ ต่างๆนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับ ยืนถือกระบองอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น ปั๊มชื่อรุ่นว่าราบผลพูนทวีสยบไพรีพินาศนะครับ วัดจุฬามณี สมุทรสาคร 2564 นะครับ นี่ แล้วเนื้อซาจูแดงเนี่ย คือเป็น ผงที่หลวงพ่ออิฐท่านเอาไว้เจิมเหรียญต่างๆนะครับผม จะเห็นว่าตรงเนื้อเนี่ยอาจจะมี มวลสารอื่นๆนะครับที่ผสมลงไปด้วยนะครับในการปั๊มลงไปนะครับ สวยงามมากนะครับ การปั๊มก็แข็งแรงนะครับนี่ดูตัวตัดนะครับผม นี่สวยงามมากๆครับ เอาไปเลี่ยมกรอบเลี่ยมทองเนี่ยบูชาได้อย่างสนิทใจเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ออกงานกฐิน 2564 นะครับ นอกจากนี้นะครับผมยังมีผ้ายันที่ปลุกเสกในพิธีนะครับ มาแบ่งปันกันด้วยนะครับ ผ้ายันเนี่ย ก็คือเป็นผ้ายันที่ติดในพิธีเลยนะครับแล้วก็ปั๊มตาวัดจุฬามณีนะครับผม มีทั้งหมด3สีนะครับขนาด A4 เอาไว้ติดรถติดตัวติดบ้าน หรือร้านค้านะครับเอาไว้ ช่วยเสริมโชคเสริมลาภป้องกัน ขุนไสยต่างๆด้วยนะครับผม ใครสนใจผมยังพอมีให้แบ่งปันนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ